ทัศนศึกษาอยู่ค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา
เราได้
8:19 14 8:14 ไปกันต่อ
สี่ เพื่อนเราได้ อันนี้ของ
จะไปซื้อกล่องสุ่มมาขโมยกันดีกว่า ได้ฟรีเลยสองอันได้สองอันเลย
เห็นกล่องสุ่มเราปะ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
อันนี้กล่องสุ่มเธอไปไหนอ่ะ
ใช่กล่องสุ่มแล้วก็หายไปอยู่ไหนอ่ะ
เราไม่รู้กล่องสุ่มเรา
กล่องสุ่มเรากล่องกันเอามา
ได้นะเอ้ยเธอขี้ขโมยจริงๆเลยเรากำลังไปนะคะ ตอนนี้สวยมากเลย
สวยมากเลยนะคะ
นี่สวยมากเลยนะคะนี่วิวสวยมากเลยว้าวถ่ายเจลใบบัวบกค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะเจลใบบัวบกของแท้เหรอ
ของแท้เลยนะคะเพื่อใช้น้ำ
ไม่ใช่นะอาจจะใบบัวบกเพื่อนไม่มีเจลใบบัวบกค่ะเด็กใช้ไม่ได้ค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเมืองโบราณแล้วนะคะ
ตอนนี้ถึงเมืองโบราณแล้วแต่เมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายค่ะ
นี่นะคะสวยมากเลยค่ะ
สวยมาก
มีพระด้วยค่ะ
นี่บทสดด้วยนี่นะคะเมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายพระองค์ใหญ่นะทุกคน
ใช่ไม่ได้ถ่ายใช่นี่ทาวอะไรเนี่ย
นี่ทาวแห่ง
สวยมากเลยนะคะนี่มีพระด้วยนั่นไงนั่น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 เห็นพระไหมนี่เมืองโบราณวินี่เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหม
เห็นเมืองโบราณ
เห็นอันนี้ไหม
อันนี้แม่ดูสวยมากเลยนะคะทุกคน
นี่นะถึงเมืองโบราณแล้วมีที่พักด้วยนะดูนี่เห็นไหมนี่ มีเด็กๆคนอื่นด้วยนะ
โรงเรียนอื่นเหรอเอ้ยโรงเรียนเราเอ้ยโรงเรียนอื่นด้วย
ใช่โรงเรียนอื่นนะคะนี่น่ารักมากเลยนะรถคันนี้น่ารักมากเลยคันนี้
เราจะนั่งรถคันนี้นะทุกคน
ใช่เราอยาก
นั่งรอบโลก
เราจอดแล้วนะคะเลิกถ่ายคลิปกันก่อนนะหนึ่งสองสามเลิกเราก็ถึงเมืองโบราณแล้วนะคะแล้วก็เข้ามาในห้องน้ำนะคะ มาถ่ายรูปนะคะเข้ามาใกล้ๆตอนนี้กำลังจะถ่ายรูปกัน
ใกล้ไป
เราเนี่ยจะออกไปเมืองโบราณกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราถ่าย ตอนนี้นะคะเรากำลัง
ถ่าย
นั่งตรงนี้
หน้าดิ
เรากำลังถ่ายอุ๊ยวัดทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปนั่งรถที่เราบอกว่ามันน่ารักนะคะนี่เลยดูบรรยากาศค่ะสวยมากเลยค่ะ
อันนี้ก็เมารถนะคะ
ไปดูบรรยากาศกัน
มีพระ
เป็นวัดที่มีน่าจะอยู่ตั้งแต่ร.5 มาตอนนี้นะคะทุกคนโรงเรียนอื่นนะคะ โอ้มากันเป็นพวงเลยค่ะชุดสีเหลืองคือโรงเรียนเราเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปแล้วนะคะ เรากำลังจะไปแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะ เรากำลังอยู่ในรถแบบนี้นะ
นะคะเดี๋ยวเราออกเดินทางกันค่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะรวมไปถึงท่านคณะอาจารย์ด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่เมืองโบราณสมุทรปราการเที่ยวไทยได้ในที่เดียวค่ะและวันนี้จะเป็นรถรางคันใหญ่แบบนี้นะคะพาเราเดินทางนะเที่ยวชมนะพื้นที่โดยรอบนะของพิพิธภัณฑ์เมืองโบราณกันนะคะซึ่งก็จะมีพื้นที่นะคะมากมายถึง800 ไร่เลยทีเดียวนะคะโดยด้านในนี้ค่ะก็จะมีสิ่งปลูกสร้างต่างๆให้เด็กได้ชมกัน
800 ไร่ ฝั่งนี้ก็มีว่ะ
นะคะสำหรับรถรางคันที่เรานั่งในวันนี้ค่ะจะเป็นรถรางเบอร์
จะถ่ายฝั่งไหนดีวะ
10 นะคะด้านหน้ามีหมายเลข
อุ้ยดู ชี้ไปที่พระด้วยเหมือนพระมองอ่ะ
10 ติดอยู่นะคะเพราะว่านอกจากเราจะนั่งรถรางแบบนี้แล้วก็จะพาเด็กเนี่ยลงด้านล่างไปเดินเที่ยวชมถ่ายรูปสถานที่ต่างๆด้าน
อุ้ย พระมองหลายด้านเลย
อุ้ยหันไปทางนั้นด้วย
ล่างด้วย นะคะเพราะฉะนั้นนะเวลาลงเที่ยวชมเสร็จแล้วก็ให้เรากลับมานั่งรถรางเบอร์
นะโมคิด โซน
10 คันนี้เหมือนเดิม
เดี๋ยวไปที่เดี๋ยวถ่ายพระด้วยนะ
นะคะเดินทางไปด้วยกันในวันนี้จำเบอร์รถรางของตัวเองเอาไว้ดีๆนะคะ
นั่นไงวัด
ตอนนี้เราเริ่มเดินทางเที่ยวชมพื้นที่โดยรอบกันค่ะ
ถ่าย นี่ไงวัด เอ้ยมองไม่เห็นวะตัวเล็กว่ะ
นะคะ โดยโซนแรกตรงนี้ นะคะโซนแรกตรงนี้ที่เราเที่ยวกันมีชื่อเรียกกันว่า
นี่นะ นั่นไงวัด นั่นนะคะวัดอยู่นู่น
พื้นที่โซนรังสรรค์ นะ
นี่
อุ้ย
พื้นที่ที่เกิดขึ้นจาก
น้ำตก
นี่น้ำตกสวยมากเลยนะ
จินตนาการแล้วก็คติความเชื่อเดี๋ยวเราจะลงถ่ายรูปที่ศาลาสีทองกันก่อนจุดแรกเลยนะ
นี่น้ำตกเห็นไหมเห็นไหม
นี่
คะนี่เลยซึ่งถือว่า
อุ้ยศาลา
นี่
ให้ชมเฉพาะที่เมืองโบราณที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
สุดทองนะอันนี้ นี่
นะคะในส่วนของศาลาแห่งนี้
วัดสวนทองนะ นี่
นะคะ
พระอยู่ข้างใน
วัดสวน
โดยในส่วนของตรงนี้
มีพระอยู่ข้าง
นะคะ
นี่วัดสวนทองนะวัด
ในด้วยนะ
จะเป็นการผสมผสานศิลปะถึง3ชาติเลยออกมาให้เด็กๆได้ชมกัน
สวนทอง มีเรือด้วยมีเรือด้วย
นะคะ ก็ มีให้ชมเฉพาะที่เมืองโบราณที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะในส่วนของสถานที่ตรงนี้เดี๋ยวจะพาเด็กๆเนี่ยเข้าไปเดิน
มีเรือมีวัดน้ำด้วยอ่ะ
ไม่ใช่วัด
เที่ยวชมถ่ายรูปด้านในกันนะคะสำหรับพื้นที่แห่งนี้แล้วก็ไปไหว้พระขอพรนะคะไปขอพรพระประธานองค์ใหญ่ทางด้านหน้าของเราตรงนี้กันด้วยนะคะ
อันนี้วัด นี่มีเรือด้วยเรือโคตรยาวเลย เรือยาวมาก
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดแรกที่พาแวะเยี่ยมชมนะคะ
ยังสวยอ่ะ
เอออย่างสวย
สถานที่แห่งนี้ค่ะนะคะมีชื่อเรียกกันว่านะคะศาลาพระอรหันต์หรือว่าศาลา108พระอรหันต์นะคะโอเค
นี่มีถ่ายรูปด้วย
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเดินด้านล่างกันสมาชิกรถรางคันนี้มากับรถรางเบอร์อะไรเอ่ย รถราง
ถ่ายรูปเราจะ
สุดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะ
สวยว่ะมุมนี้สวยว่ะ เราจะเข้าไปในนั้นกันนะคะ
สวย
อยู่นั่นไปดิ ครูบอกว่าอย่าแตะ
มีพญานาคแน่นะตรงเนี้ยมีพญานาคด้วย อะไรอย่างเงี้ย
ลุก นี่เราจะเข้าไปในศาลานี้นะคะต่อไปอย่าดูน้ำเถอะ อย่าดูน้ำเถอะเดี๋ยวตกน้ำ นี่ นี่มีเก้าอี้ทองด้วยนะ
ระหว่างทางเดินศาลาแต่ละหลังจะมี
นี่เราเดินจากตรงนู้นมาตรงนี้นะ โอ้ ใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยว
มันเป็นสีทอง
ใช่ มีเมืองมีอันนั้นด้วย อันนั้นอะบอลลูนญี่ปุ่นอะเห็นไหม
ใช่บอลลูนญี่ปุ่นเห็นไหม
เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวพาไป
นี่
นั่งลงก่อนใครไม่นั่งก็ได้
นี่
ใครเด็กนั่งพับเสื่อยก่อน
นั่งลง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 อยากนั่งลง
นั่งลง คล้ายกับพระวรกายของพระองค์ท่านนะพระวรกายของพระองค์ท่านพระองค์นี้จะมีความ อ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นะคะเชื่อว่าในยุคของพระศรีอานอีกประมาณ
อุดมสมบูรณ์
2,500 ปีเนี่ย
โอ้ 2,500 ปีเลยอยู่มานานแล้ว
นะคะจะเป็นยุคของพระศรีอานก็คือพระพุทธเจ้าองค์ถัดไป
ใช่มานานมากเลย
นะคะ
2,500 ปี
ในยุคนั้นจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ผู้คนที่เกิดในยุคนั้นก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่ดีนะคะผู้หญิงก็จะสวยผู้ชายก็จะหล่อนะคะต่างๆเนี่ยก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะโลกก็จะมีแต่ความสงบสุขในยุคของพระศรีอานนั่นเองนะคะ
โอ้ย รูปร่างหน้าตาที่ดีอ่ะ กรุณาถอดรองเท้า
โอ้
อันนี้ก็จะเป็นพระประธานอยู่ทางด้านหน้า ส่วนถัดไปด้านในฝั่งนี้ถ้าเรามองเข้าไปด้านในศาลาใหญ่ๆฝั่งโน้น
มันจะเป็นธาตุอะไรไม่รู้นะคะทุกคน
นะคะเดี๋ยวเด็กๆไปเดินถ่ายรูปกันแต่ว่าโซนนี้ศาลาหลังนี้เขาให้เราเดินเฉพาะด้านหน้าเพราะว่าด้านในที่เป็นพระองค์เล็กๆอยู่ด้านในนั้นอยู่ระหว่างการซ่อมอยู่
นี่ไงซูมตรงนี้ก็ได
นะคะเพราะว่าศาลาห้ลังนี้สร้างมาเนี่ย60 ปีแล้วนะคะ สถานที่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้มีอายุถึง 60 ปีแล้วสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช
นี่เห็นไหมเห็นเงาดำๆไหม
2506 แล้วนะคะข้างในก็เลยอยู่ระหว่างการซ่อมนะคะที่แกะสลักมาจากไม้ดำๆด้านในนะคะก็ซ่อม
รู้แล้วหายตั้งนานนะนี่ศาลาพระ
นะคะ มากมายเป็นจำนวนเป็นร้อยๆองค์เลยนะคะโดยศาลาหลังนี้เมื่อเด็กๆเดินเข้ามา
อรหันต์ นี่ ศาลาพระอรหันต์นะคะเมื่อนี่ที่นี่นะที่เราอยู่เนี่ยคือศาลาพระอรหันต์
เราก็ได้ชม งานศิลปะ นะคะอย่างที่บอกพระเมตไตร นะคะ องค์อ้วนใหญ่แบบนี้แกะสลักมาจากไม้เป็นไม้ทั้งองค์เลย
อุ้ย
ก็คือใช้เป็นพระตัวแกะแบบนี้
เจ๊นะ วางเมงท้องเท
เพลงอยู่ตรงนู้น เฮ้ยไม้ ดูไม้ เอ๊ะอย่าเล่นอย่าเล่น อยากอยู่
ถ่ายนี้ด้วย
นี่โอ้ยสูงนะ เราไม่ได้หรอ
น้องๆเดี๋ยวถอดรองเท้าแล้วหยิบรองเท้าขึ้นนะครับ
มันถือของ
เดี๋ยวเราเดินตามมา
ไปเรื่อยๆหาเพื่อนของได้เล
สวยอ่ะ
อัดวิดีโอ
มีครั้งหนึ่งไอเนี้ยมันทำอย่างนี้กับน้ำนะ ตอนนั้นมันตกไปแล้ว แกถ่ายหน่อย เดี๋ยวฉันถ่ายให้ไหม
เรียกกันว่าขบวนเสด็จพยุหยาตราชลมาศ
สวยน้ำตก น้ำตกสวยมาก
ก็คือเป็นการเดินทางทางน้ำขององค์พระมหากษัตริย์เรือตรงนี้ถ่ายแบบมาค่ะนะคะไม่สามารถใช้งานได้นะคะเพราะว่า
แต่คนแก่เต็มเลย ไม่เป็นไร
ถ่ายแบบมาก็คือไปดูเรือจริงๆที่กรุงเทพนะคะแล้วก็นำมาสร้างใหม่ที่เมืองโบราณแห่งนี้นะคะโดยเป็นลักษณะของคอนกรีตค้ำยันเอาไว้ด้านล่างไม่สามารถใช้งานพายไปตามที่ต่างๆได้
ชิววัด
นะคะก็จะตั้งโชว์แบบนี้ให้เราได้ชมกันนะคะโดยเรือลำนี้
พระ อืมใช่ พระใหญ่
จะเป็นเรือของพระมหากษัตริย์ค่ะเรือของในหลวงประทับนั่ง
พระจีน
นะคะ แล้วก็เดินทางไปตามที่ต่างๆในสมัยก่อนนะคะรวมไปถึงปัจจุบันนี้ก็จะใช้ในการเดินทางออกไปทอดผ้าพระกฐินไปทำบุญกันนะคะ
อันนี้คนหน้าเขาอ่ะ พระ
ส่วนตอนนี้เราพักขบวนเรือไว้ก่อน
นี่เห็นไหม
เดี๋ยวพาไปขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมกันบ้าง
วิ่ง น้ำตก อุ้ยหมวกสวยอ่ะ
ซ้ายมือเด็กๆฝั่งนี้องค์นี้สีน้ำตาลแกะสลักมาจากไม้ทั้งต้นเลย
โหไม่ได้เอาเงินมาโหอดเลยเมืองโบราณนะคะ
นะคะมีความสูงถึง 11 เมตร 70 เซนติเมตรเลยอยู่ในท่ายืนแบบติดทางก็คือการยืนแบบเอียงตนนะคะ
สวยมากสวยมากเลยค่ะ
ส่วนถัดมาปางที่ 2 ด้านหน้าซ้ายมือฝั่งนี้นะคะเป็นปางแสงปาฏิหาริย์หรือว่าปางแสงปาฏิหาริย์พันหมื่นพระองค์ท่านประทับนั่งอยู่บนหลังมังกรนะคะด้านบนมีการชูพระอมิตาภะเอาไว้เหนือหัวเปรียบเสมือนกับการค้ำชูพระพุทธศาสนาค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
ฉันนึกว่าเป็นพญานาค นึกว่ามันพญานาคจริง
คติความเชื่อเกี่ยวกับพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ
ถ้างั้นมันจะพ่นน้ำออกมาได้ไง
ซึ่งแต่ละชาตินี้ก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป
เติมน้ำเข้าไปข้างในไง
นะคะ ส่วนต่อไปเราเดินทางต่อ
แต่ข้างล่างอ่ะใส่ข้างล่างแล้วก็ต่อยให้มันโผล่ขึ้นไม่ฉันหมายถึงว่ามันเหมือน
นี่เลยที่ถัดมาขวามือของเราด้านนี้ยังอยู่ที่ขบวนเรือพระราชพิธีนะคะ
ของจริงมันอยู่ข้าง
อย่างเช่นคู่แรก
ไม่ฉันหมายถึงว่ามันเหมือนพญานาค
เรือเสือทะยานชนเสือคำรมสินด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะของหัวเสือแบบนี้เลย
เหมือนมังกร
เป็นเรือของทหารนะคะ
เรือของทหาร
ในสมัยก่อนเนี่ยก็จะวิ่งนำหน้าขบวนเสด็จนะคะเหมือนแบบว่าทำเนี่ยหน้าที่คอยเคลียร์เส้นทางก่อนที่จะมีพระมหากษัตริย์หรือว่าในหลวงเนี่ยเดินทางผ่านนะคะเรือคู่แรกเนี่ยก็จะทำหน้าที่เคลียร์เส้นทางก่อนนั่นเองค่ะนะส่วนตอนนี้เราข้ามสะพานนคราชสีแดงตรงนี้กันบ้างนะคะที่สะพานนี้เราก็จะสามารถชมขบวนเรือทางด้านขวามือฝั่งนี้ได้อย่างสวยงามเลยเรือมีทั้งหมด15ลำด้วยกันยาวไปเรื่อยๆเลยแต่ถ้าเวลาที่พระมหากษัตริย์ประทับนั่ง
สมัยก่อน สวยอ่ะ นี่เรือ 15 ลำ ยาวเลื่อยมาก
นะคะ
ยาว
จะมีเรือมากมายถึง52ลำเลยทีเดียวค่ะนะคะเยอะมาก
50 หุยมังกร
พอข้ามมาด้านนี้
52 ลำไม่ใช่เสือ เสือใช่ทุกคนดูเสือดิ
มีสิงโตตัวใหญ่ให้เด็กๆได้ชมกันด้วยซ้ายมือของเราด้านนี้ นะคะ
เราจะเข้า
มณฑปจตุรภุช
เฮ้ยเราเห็นในนั้นด้วยมันมีสีชมพู
หรือพิพิธภัณฑ์ผีข้างในเป็นสิงโตตัวใหญ่
ชมพูไม่ใช่สีม่วง สีม่วงสีม่วง
นะคะ ข้างนอกเป็นลักษณะของสิงโตตัวใหญ่แล้วก็มีโพรงถ้ำอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะให้เดินเที่ยวชมด้านในได้ด้วยด้านบนหลังของสิงโตก็มีพระประธานขนาดใหญ่นั่งหันหลังชมกันอยู่4องค์ด้านใน
อันนี้เราไปยังเนี่ย ยัง
ส่วนที่ถัดมาค่ะนะด้านหน้าฝั่งนี้เลยนะคะซ้ายมือนะด้านนี้จะเป็นศาลา5หลังตั้งอยู่กลางน้ำแบบนี้
พี่เธอรู้จักพระแม่มาลีไหม รู้จักแต่วันทอง พระแม่มาลีเป็นแบบเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ
เรียกกันว่าศาลา รามเกียรติ์หรือว่ารามายณะข้างในจะมีภาพวาดเรื่องราวเกี่ยวกับรามเกียรติ์อยู่ด้านในนะคะ เป็นศาลาทรงเก๋งจีนค่ะก็คือเป็นการรวมศิลปะระหว่างจีนกับอินเดียเอาไว้ด้วยกันนะคะ
จีนกับอินเดียมาอยู่ด้วยกันใช่อันนี้คือจีนกับอินเดียมาผสมด้วยกัน
ตรงกลางมีพระประธาน องค์สีทองเรียกว่าพระตรีมูรติ
ได้ฟัง
เทพเจ้าแห่งความสมหวังประดิษฐานอยู่ตรงกลางด้วย
ได้เป็นละ ได้เป็นวัดอย่างนี้นะ
โดยศาลาแห่งนี้นะคะก็จะเกิดขึ้นจาก
คนจีนน่าจะมาเยอะ คนจีนน่าจะมาเยอะเราได้ยินเสียงคนจีน
การใช้องค์ความรู้สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่เช่นเดียวกันกับศาลาพระอรหันต์ที่เราลงเยี่ยมชมก่อนหน้านี้นะคะ
แล้วก็ได้ เนี่ย นี่
ที่ต่อไปค่ะเดี๋ยวรถรางพาเราเดินทางไปเที่ยวชมจุดที่2จะเป็นหมู่บ้านไทยภาคเหนือนะคะ
บ้านไทยภาคเหนือ
เดี๋ยวต่อไปเราไปเที่ยวภาคเหนือกัน
ภาคเหนือ
เริ่มเดินทางเข้าสู่โซนที่เป็น
ไปภาคเหนือจะได้
ค่ะเดี๋ยวตรงนี้เราจะลงชมเป็นจุดที่2นะคะสิ่งปลูกสร้างก็จะแตกต่างกันไปนะคะจากจุดแรกเมื่อสักครู่นี้เหมือนเดิม
จุดที่สอง นี่คือจุดที่สอง นี่เราจะไปตรงนี้กันนะคะ
มีปืนใหญ่ด้วย
ไหนปืนใหญ่วะ
เบอร์เสียงของค่ะของเราสีเหลืองแดงมาตั้งแถวด้านหน้า
ไหนปืนใหญ่ เออใช่มีปืนใหญ่ด้วย เอาจะลงยังไงก่อน ลง เกตอยู่ไหน ปืนใหญ่
ไทยภาคเหนือ หมู่บ้านไทยภาคเหนือตรงนี้นะคะสิ่งปลูกสร้างจะแตกต่างกับจุดแรกที่เราลงเยี่ยมชมนะคะ เพราะว่าโซนตรงนี้จะมีบ้านของชาวบ้าน
บ้าน
นะเป็นตัวแทนของพื้นที่โซนภาคเหนือ
ของชาวบ้าน คนไหน
มีบ้านของชาวบ้านอาศัยอยู่กันมีวัดประจำหมู่บ้านมีตลาดเล็กๆประจำหมู่บ้านแห่งนี้ด้วย
อ๋อไม่ต้องลบเกม
นะโดยรวมแล้วเขาก็เลยเรียกกันว่าหมู่บ้านไทยภาคเหนือนะคะ
บอกไม่ หมู่บ้านไทยภาคเหนือ
ซึ่งจะเป็นตัวแทนของพื้นที่โซนภาคเหนือจังหวัดเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่โน่นเลยนะคะซึ่ง
เธอเคยกินแกงแรนไหม
สิ่งปลูกสร้างเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะตอนนี้เราอยู่ที่เหนือสุดของสยามประเทศจังหวัดอะไรเอ่ย
เชียง
เก่งมากเลยจังหวัดเชียงรายนะคะตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงรายด้านหน้าของเรานี้ที่เพื่อนยืนอยู่ตรงนี้นะคะมีชื่อเรียกกันว่าวิหารวัดเชียงของ
ราย
นะคะเป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงรายนู่นเลยนะคะอาคารไม้หลังนี้ สีน้ำตาลเข้มที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เมืองโบราณไปรื้อมาจากจังหวัดเชียงรายนู้นเลยนะคะยกมาเลย
อ๋อแล้วภาคใต้ก็คือภาคใต้ใช่ไหม
เดี๋ยวภาคใต้รอก่อนยังไม่ถึงตอนนี้พูดถึงภาคเหนือก่อนนะคะ นะคะ อันนี้รื้อมาจากจังหวัดเชียงรายยกมาเลย หลายคนสงสัยว่ายกมายังไงอาคารใหญ่ขนาดนี้นะคะเขารื้อมาให้เป็นแผ่นๆเป็นชิ้นๆมาค่ะนะแล้วก็มาประกอบขึ้นใหม่คล้ายๆกันกับการต่อจิ๊กซอว์นะคะหรือว่าเราต่อเลโก้นั่นเองนะคะประกอบเข้าไปให้รูปทรงนี้เหมือนเดิมทุกประการอย่างที่เห็นแบบนี้นะคะ อาคารหลังนี้สร้างมาจากไม้ทั้งหลังเลยนะคะ ซึ่งนะในสมัยก่อนจะสร้างโดยการไม่ตอกตะปู
ไม่ตอบ
สงสัยไหมแล้วอาคารหลังนี้มันตั้งอยู่ได้ยังไง ถ้าไม่ตอกตะปูอาคารไม้ใหญ่ขนาดนี้ นะคะ
อืม
ใช้ภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นเขาเรียกว่าการสลักช่องเข้าลิ่มเข้าเดือยแทน ก็คือไม้ใช้ไม้อันเล็กๆเนี่ยแหละแทนตะปูตอกเข้าไปนะตามซอกตามซอยตามช่องต่างๆนะเพื่อให้อาคารนี้มันตั้งคงอยู่ได้แบบนี้นะคะแม้กระทั่งหลังคาที่เป็นเกล็ดๆเป็นแผ่นๆเนี่ยนะคะ ก็ทำมาจากแผ่นไม้นะทำให้เดินเข้าไปในหมู่บ้านฝั่งนู้นนะเปลี่ยนกันสลับกันกับเพื่อนกลุ่มอื่นเราไปดูหมู่บ้านด้านในฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านที่
นี่ เราหมวกสีอะไร
มีชาวบ้านอยู่กันจริงๆนะคะมีบ้านหลังเล็กหลังใหญ่แตกต่างกันออกไป
ข้างในผู้ชาย สีอะไร
เดี๋ยวเราไปดูว่าบ้านภาคเหนือเนี่ยจะเหมือนกับบ้านที่เราอาศัยอยู่กันในทุกวันนี้ไหม
ม่วง
นะคะไปเสร็จแล้วหัวแถวเดินมาด้านนี้ช้าๆมาค่อยๆเดินมา เด็กๆเดินมาด้านนี้ระวังพื้นต่างระดับด้วย มาค่ะ นี่เลยตรงนี้เป็นพื้นที่ของเขตวัด ก็จะมีรั้วล้อมรอบขอบชิดแบบนี้นะคะแบ่งเขตอย่างชัดเจนเลย
นี่ปืนใหญ่ ปืนใหญ่เห็นไหมปืนใหญ่
ขวามือเด็กๆมีอาคารไม้เล็กๆอยู่ค่ะใครสังเกตดูหลังคาก็จะเป็นแผ่นไม้นะคล้ายๆกันกับกระเบื้องเลยแต่จริงๆแล้วเขาทำมาจากไม้นะคะอันนี้เป็นไม้ทั้งหลังเลยหลังคายาวทะลุลงมาแบบนี้นะคะ
เห็นปืนใหญ่ อันนี้ไง
มาค่อยๆเดินมา ที่บอกว่าเขาไม่ตอกตะปูนะคะ
ปืนใหญ่ อุ้ยนี่พระหลายอันมาก
นี่ถ้าสังเกตที่ต้นเสา อันนี้แบบนี้แบบนี้คล้ายๆกับตะปูที่จริงแล้วมันเป็นไม้ทำเป็นไม้อันเล็กๆขึ้นมาเลียนแบบตะปูแล้วก็ตอกเข้าไปนะคะ แทนการตอกตะปู
พระหลายอันมาก
เพราะว่าสมัยก่อนนั้น เมื่ออายุ100 กว่าปีที่แล้วตะปูแพงมากเลย เพราะว่าเป็นโลหะใช่ไหมคะมีราคาสูงมากเลยเขาเลยไม่นิยมนำมาก่อสร้างอาคาร
อืม
นะคะ มาบนมาด้านนี้
อันนั้น มันปอกแปะ
เขาก็คล้ายๆเป็นเดือยสลักออกมาแบบนี้นะคะ
อืม
อาคารนี้ก็คือเป็นไม้ทั้งหลังเลย
เพราะทางผ่าน
เราวนมาด้านหน้าวิหารฝั่งนี้ นี่จะเห็นว่ามันเริ่มมีรอยเก่าแล้ว เพราะว่าอาคารหลังนี้เรารื้อมาจากเชียงรายนู่นเลยนะคะ เด็กๆวนมาด้านหน้าฝั่งนี้ข้างในมีพระประธานองค์ใหญ่สีดำๆอยู่ด้านใน
โอเคโอเค
ก่อน การตอกตะปูนะคะอาจจะเห็นว่าเป็นเดือยไม้ที่ทำมาแบบ
ร้อนอ่ะ
นะคะเพื่อยึดติดอาคารหลังนี้ของบริษัท
เฮ้ยเธอเรากำลังตก
เสร็จแล้วเด็กๆวนมา
ขอเล่นนี่
มี อย่างหนึ่งมองที่หลังคา นี่มองที่หลังคาเห็นไหมหลังคาจะมีเลื่อยไม้ต่างๆ ยื่นออกมาแบบนี้นะแทนการตอกตะปูนี่จะเป็นเลื่อยไม้แบบนี้เพื่อยึดหลังคาเอาไว้นั่นเองนะคะ อย่างที่เด็กๆเห็นตรงนี้
หาเลยแถวอ่ะ
เลื่อยไม้แบบนี้เต็มไปหมดเลยนะคะแทนการตอกตะปูยึดไว้แทนการตอกตะปู
เขาบอกว่าถ้าเราเดิน
แต่อาคารหลังนี้
ไปไกล
ค่อนข้าง
ตอนนี้ไม่ได้เดิน
เพราะว่าเรานำมาซ่อมใหม่นะคะ
เห็นแบบนั้นไหมนกอะ
ไม่มีอะไร
ได้จริงๆค่ะ
ที่ไหน
มีกริ่งดังนะ พระไปกอด พระรูปอ่ะ ใช่เห็นรูป แป๊บนึง นี่ เราปรับแสงแล้ว มีพระใหญ่นะ นี่มีปืนใหญ่ด้วย เมื่อยมั้ย
มีครกด้วยนะ
อุ้ยดอกไม้โคตรสวย นี่สีชมพูกับสีแดงนะ ดอกกินได้เป็นน้ำ olive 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 อุ้ย ไก่ กึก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 
ไอเธอไก่วิ่งไม่จริง
ไก่วิ่ง ไก่วิ่งด้วยมีไก่วิ่ง เลี้ยงไก่
ไก่ทุกตัวมันโดน
โอ้โห ยาวมาก เนี่ย ยาวมากเลยอะ
เลย แม่หนูอยากจะปากไม่เอาเดี๋ยวเจ็บ อ้าว
ขยับมาขยับมา
จับคู่นี่มันลำบากนะ จะถ่ายแล้วก็ถ่ายไม่ได้ ยังจะให้จับคู่กันอีก เฮ้ยดูเขาถ่ายเธอ แล้วเขาถ่ายกัน ถ่ายสวยมาก ทำท่า
รัชกาลที่ 5 ที่อยู่ภายในส่วนของพระราชวังดุสิตที่กรุงเทพ และถัดมามีพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทขวามือตรงนี้ตัวแทนของกรุงเทพนะคะ ที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยของรัชกาลรัชกาลที่ 1ในหลวงรัชกาลที่
อุ้ย
1 เป็นผู้สร้างพระที่นั่งดุสิตหลังนี้ขึ้นมานะเพื่อไปที่
ราช ราชการที่หนึ่งเป็นคนสร้างที่นี่
ออกว่าราชการประชุมงานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแทนของกรุงเทพให้เด็กๆได้ชมกันทางด้านขวามือของเรา
โหนานมากเลยนะ ใช่นานมากเลยรัชกาลที่หนึ่งอ่ะ อันนี้อยู่ตั้งแต่รัชกาลที่ 8 รัชกาลที่
ธนบุรีกรุงเทพและก็อยุธยาค่ะทางด้านขวามือเด็กๆนี้ก็จะเป็นหมู่พระที่นั่งต่างๆที่เราขึ้นไปชมมุมสูงข้างบนของพระที่
ร 5 รัชกาลที่ 5 ใช่ ส่วนอัน นึงอันเนี้ย
ของมณฑปพุทธบาท
นานมากตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งแล้ว
นะ ตัวแทนของจังหวัดสระบุรีเรามองลงมาเราก็จะเห็นพระที่นั่งต่างๆทางด้านขวามือของนี้เต็มไปหมดเลย
ดู
นะคะ
มีช้างด้วย
นอกจากนี้ที่อยุธยาก็จะมีบ้านเรือนไทยอยุธยาขวามือเรียกว่าคุ้มขุนแผน
ของปลอมนะ ใช่ของปลอมแต่เราจะถ่าย เป็น
ซ้ายมือสงครามยุทธหัตถี
เปล่าพอเราถ่ายในเนี้ยมันเหมือนจริง
นะก็คือการสู้รบกันบนหลังช้างใครเอ่ยมีใครตอบได้
ใช่ อันนั้นคนจริงนะ นี่สวยค่ะ
ใครทำยุทธหัตถีบนหลังช้างเมื่อกี้นี้
สวยนะคะ
พระมหาอะไรเอ่ย อุปราชาอ่านถูกต้องเก่งมากสมเด็จพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชานะสู้รบกันบนหลังช้างเมื่อสักครู่นี้
อุ้ยดอกบัวใหญ่ใบบัว
ซ้ายมือเด็กๆฝั่งนี้หอพระในสมัยอยุธยาค่ะเรียกว่าหอพระแก้วนะคะ
ตึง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  ดอกบัว
หลักฐานทางประวัติศาสตร์ให้เด็กๆได้ชมกันนะคะก็จะมีให้ชมเฉพาะที่เมืองโบราณที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะสำหรับขวามือเด็กๆด้านนี้ผ่านเตามอนสองเตาตรงนี้เรียกว่าเตามอนเป็นเตาที่ใช้สำหรับเผาอิฐนะในสมัยก่อนเพื่อนำไปสร้างเป็นสิ่งปลูกสร้างต่างๆภายในพื้นที่ของเมืองโบราณและขวามือด้านในตรงนู้นชุมชนย่านการค้าทางน้ำนะตลาดน้ำ
ไม่ตัวนะดอกบัว อุ้ยเรนโบว์เรนโบว์สะพานเรนโบว์
นะเป็นชุมชนที่อาศัยอยู่ติดกับแม่น้ำลำคลองต่างๆในสมัยก่อนให้ได้ชมกัน
สะพานเรนโบว์ สะพานเรนโบว์
และขวามือมีสะพานสายรุ้งให้ได้ชมกันด้วยนะคะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเราชอบสีเรนโบว์ อยากเดิน
สะพานสายรุ้งนะคะสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์
เห็นไหมเขาบอกว่า สัญลักษณ์อุดมสม
เอาล่ะต่อไปเดี๋ยวรถรางไปส่งเราที่โรงอาหารแล้วนะคะ
ได้กินอาหารแล้ว
เดี๋ยวเราไปส่งน้องๆที่โรงอาหารระหว่างนี้เด็กๆเก็บสัมภาระ
สวยมาก
สวยนะคะชีวิต
ช้าง
ใหญ่มากใหญ่
สวยอ่ะ ใช่ช้าง ว้า
ในของจริงเลยนะมันจะใหญ่มากเลยใหญ่ประมาณนั้นแหละ
ใช่ใหญ่ได้ไงเขาทำได้ไงโอ
ดูดิ สีมันไม่
้ย สวยมาก สะพานสวยมากโอ้ย
เธอก็บอกว่าถ่ายที่อะไรวะ
สวยมากเลย
ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน
ตรงนี้เห็นชัดมาก
แต่ว่ามันโดนปิดไปนิดนึงนะของทุกคนไม่เป็นไรหรอกเนาะ
อืม
รถเราหายไปทั้งสองคนเลยไอเออตรงนี้ตั้งไม่เห็นชัดมาก
โอ้ยนี่ชัดกว่าเลย
นี่น่าจะมีอีกนะตรงเนี้ยมีอีกไหมทุกคนมาดูกัน
วาย
อุ้ยมีนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยชัดไม่เป็นไรหรอก
ชัด
ซูมนี้ซูมนี้
ซูมซูมแล้วซูมที่สุดแล้วขอยืมใส่หน่อย
เออนี่นะคะ สวยไหมคะ สวยค่ะสวยไหมคะสร้างเองเลยนะคะ
นี่ไงไอ้โมใช่ไปไป